บ้านเฮาขายบ่แพงดอก
อ่อนค่ะ
จ้า
อืม
แฟนกูมา ให้กูบ้าง อุ้ยมึงก็หันข้างกูข้างกู หันทั้งโต เลยถึง
และหลายคนก็ คิดถึงคุณแม่ทำอาหารนะครับ วันนี้ก็ถ่ายมาแล้ว
เพลียมาก
วันนี้ก็ยังเพลียเหรอ
เพลีย เพลียไม่เก่งแม่ว่าเอา บ่ได้แบกหามก็ยังเพลียอยู่ มันเหนื่อยเนาะมันวิ่ง เล่นไปเล่นมาเนาะ เราก็ไม่แค่นาทีเดียวเนาะเราหลายนาทีเนาะ
อุ้ย <laughs> ตำรุนแรง
เอ้ามันเด่นดีดีเนาะ
อืม อื้อหือ
ขอแต่ตัว ขนาดรับแต่
วันนี้มีผักบุ้งนะครับ
ผักบุ้งเคีย
ผักบุ้งเคีย
เขาเรียกว่า ผักบุ้งธรรมชาติเอิ้นผักบุ้งเคียดิ
ผักบุ้งนา
อืม มาแล้วนะคะเอาทางไหน
เลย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 
เอาจานรอง